สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story ค่ะ หลายคนที่อาจจะยังไม่รู้จักว่า True Money Wallet คืออะไร อาจจะเคยได้ยินมาหลายครั้งแล้วนะ เวลาเราไป เซเว่น อีเลฟเว่น ก็เขาก็ถามตลอดเลยนะ มันคืออะไรอ่ะ มันใช้ทำอะไร เราจะพาไปดูกันว่า True Money Wallet คืออะไร และสิทธิประโยชน์สำหรับการใช้ True Money Wallet มันมีอะไรบ้าง สำหรับ True Money Wallet นะคะสำหรับหลายคนที่เคยได้ยินมา แต่ยังไม่ทราบว่าเอ๊ยยังไม่แน่ชัดว่ามันคืออะไรใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า True Money Wallet เป็นกระเป๋าเงินออนไลน์ค่ะ เหมือนเวลาเราให้เปรียบเทียบเหมือนเวลาเรามีตังอะมีเงินสดอะเงินสดใส่ไปในกระเป๋าสตางค์ตัวเองใช่ไหมคะ แต่ True Money Wallet ก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ออนไลน์ คุณสามารถนำเงินเข้าไปใส่ไว้ในนั้นนะคะ เพื่อสามารถที่จะใช้จ่ายแทนเงินสดได้เลย ไม่ต้องพกเงินสดให้ยุ่งยากวุ่นวาย โดยสามารถใช้จ่ายได้ทุกที่ทุกเวลาสำคัญที่สุดคือการซื้อของใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ก็ทุกครั้งจะมีพนักงานถามเราใช่ไหมคะว่าจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือเปล่า แล้วก็เรื่องของการจ่ายบิล เติมเงินโทรศัพท์มือถือ ตู้จำหน่ายสินค้าต่างๆ เอ่ยรวมถึงการใช้จ่ายผ่านบัตรนะคะ V-Card ก็ได้นะคะ ซื้อแอปเกม สติกเกอร์ช็อปออนไลน์ได้เหมือนบัตรเดบิตหมดเลย และนอกจากนั้นนะคะ ยังมีในเรื่องของโปรโมชั่นส่วนลดและคะแนนสะสมอีกมากมาย เพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Money Wallet ไว้ในโทรศัพท์มือถือของคุณสักหน่อยนะคะ และคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันสะดวกสบายง่ายจริงๆนะคะ เพียงแค่เลื่อนนิ้วไปเท่านั้นเอง ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็สร้างบัญชีได้ด้วยตนเองได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองดูนะ หลังจากที่ทราบกันแล้วว่า True Money Wallet เนี่ยมันคืออะไรก็ลองโหลดแล้วก็ลองเติมเงินเข้าไปแล้วก็ใช้กันดูนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ามันใช้ทำหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับหลาย ๆ คนที่ยังไม่ทราบว่า True Money Wallet ใช้ทำอะไร มีสิทธิประโยชน์อะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ หากชอบกดไลค์ให้เราทราบหน่อยนะคะว่าคุณชอบที่สำคัญกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเราจะได้ทำคลิปดี ๆ แบบนี้ออกมาอีกสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ